เจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เสียงธรรม จากวัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ก็มาพบปะกับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้จะได้น้อมนำเอาสารธรรม คำสอนในทางพระพุทธศาสนา เกี่ยวกับเรื่องของการ ให้ทาน มาเล่าสู่กันฟัง การให้ทาน มีสามแบบด้วยกัน หนึ่ง อามิสทาน คือให้วัตถุเป็นทาน สอง ธรรมทาน คือการให้คำสอนเป็นทาน สาม อภัยทาน คือการให้อภัย ซึ่งกันและกันเป็นทาน ทั้งสามประการนี้ล้วนแต่เป็นทานทั้งนั้นที่ดีที่ควร ที่เราควรที่จะกระทำ อย่างเช่นอามิสทาน ท่านทั้งหลายก็ให้อยู่ประจำอยู่แล้ว ตื่นเช้ามาก็ทำบุญตักบาตรอย่างนี้ หรือช่วยเหลืออนุเคราะห์แก่คนอื่นสัตว์อื่นให้พ้นจากความลำบากอย่างนี้ ได้ชื่อว่าอามิสทาน จะให้ เครื่องนุ่งห่มก็ดี อาหารก็ดี ที่อยู่อาศัยก็ดี ยารักษาโรคก็ดี เป็น อามิสทาน ให้แล้วจะเป็นบุญกุศลติดตามเราไปทั้งชาตินี้ชาติหน้า นี่ก็คือการให้อามิสเป็นทาน ที่สองก็คือ ธรรมทาน คือการให้ธรรมะเป็นทาน อย่างเช่น พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทั้งหลาย ท่านได้แสดงธรรม โปรดพวกเรา สอนพวกเราให้รู้จักทางดีและไม่ดี สิ่งที่ควรและไม่ควร เป็นแสงสว่างส่องทางชีวิต เป็นประทีปธรรม ภายใน นี่ก็เป็นการให้ธรรมะเป็นทาน อาตมาก็ทำอยู่ทุกวัน ทั้งสื่อต่างๆที่มีอยู่ก็พยายามที่จะให้ธรรมะเป็นทาน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรทั้งนั้น หวังอย่างเดียวว่าหวังให้ผู้ฟังเข้าใจและเดินทางถูกทาง เป็นบุญกุศลแก่ตัวเองเป็นธรรมทานที่ทำอยู่ สาม อภัยทาน อันนี้สำคัญ คือการไม่ถือโกรธโกรธ เอ่อโกรธเคืองซึ่งกันและกัน บางคนนี่โกรธเคืองซึ่งกันและกัน อาฆาตจองเวรกัน เห็นหน้ากันแล้วก็เบื่อหน่าย เกลียดชังกัน เข้ามาในเขตวัดวาอารามก็ยังไม่วายที่จะเกลียดคนนั้นชังคนนี้นะ ฉะนั้น อภัยทานเราให้อภัยซึ่งกันและกัน ให้อภัยเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ขอให้ทุกท่านจงพยายาม ให้อภัยกัน อย่าโกรธเคือง อย่าแค้นกัน ให้อภัยแล้วเราก็จะมีความสุข กรรมทั้งหลาย ย่อม ที่เป็น เวรกรรมก็จะหมดไป เมื่อเราให้อภัยซึ่งกันและกัน ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านสาธุชนโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพร จากตุ๊ลุงเกษม